E F G H I J K R L O P เลยนะครับ <laughs> มา
Defend our sector. They must pay for this assault.
แล้วทุกคนก็ จะได้รู้ว่า มือหนึ่งของประเทศไทยเป็นยังไง ดูจากการเริ่มการคิวก่อนเลยนะครับผมเห็นแสงไฟฉายแล้วนี่ทีทียับยับเป็นไงล่ะครับหนึ่งดอก สองดอกมาไหมสองดอกมาไหมสองดอกมาไหมสองดอกมาแล้วเฮ้ยมันมีคนเข้ามาใกล้ขึ้นเราต้องหลบก่อนนะครับเราต้องอุ้ยระเบิดแม่สุดกระดำสวัสเซล เฮ้ยเห็นตัวเห็นตัวไปไหนแล้วเฮ้ยติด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  ติดไหม โอเคมาเอาใหม่เอาใหม่อย่าเด้ออย่าเด้ออย่ามาดูถูกเหยียดหยามฝีมือระดับเทพของประเทศนะเว้ยนี่เก็บสี่
Advise. Enemy troops are attacking objective Alpha.
สี่อย่างวะสี่หรือสามวะ <laughs> ลืม เฮ้ยออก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 โอ้โหลืมดูแมปโทษโทษ เดี๋ยวนะ โอ้โหมัน sniper สู้กับกลไม่ล่ะ เป็นยังไงล่ะเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมันยิงทะลุก้อนหินได้ยังไง ดีนะมีเพื่อนชุบเฮ้ยอะไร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 เรา อย่ามาหือกับพี่กับตัวบดกับตัวบด เออ มันเล่นทีเผลอไม่ได้เลย อย่าทำอย่างนี้สิพี่ไม่ชอบอ่ะอ้าวเพื่อน เฮ้ยเพื่อน เพื่อนถอยหมดเลยเวละ ตายก็ได้วะ มาเอาใหม่แกนี้ต้องชำระแกรู้จักมือหนึ่งของประเทศของเกม DeltaForce น้อยไปแล้ว มาสิแกจะได้รู้ รสชาติของความเป็นที่หนึ่งเป็นยังไง เดี๋ยวนะดิฟดิ ฟดิฟ
The enemy has taken objective Alpha.
ดิฟ ดิฟ ผลแล้วแบบอ้า โอ้โหแม่งรอเล่นตั้งแต่แล้วเหรอ ยังไม่ทันเริ่มเลย โอ้ยไม่ก็กลมเกิน โอ้โหแล้วดูมันบุกมันเริ่มบุกกันแล้วครับแล้วมันมีรถทงรถถังกันหมดแล้วอะ เฮ้ยอย่างนี้เราจะสู้มันได้ยังไงอะมี RPG ปะ รู้จักท่าไม้ตายปะ โอ้โหเต็มหน้า โอ้ยเดี๋ยวลบเราต้องใกล้ๆมันมันจะได้ไม่เห็นเราครับมันจะยิงเราไม่ได้ อุ้ยโดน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 ได้หลบได้ไงเล่าไงเล่าเฮ้ยเดี๋ยวมันมุมอับมุมอับมุมอับเดี๋ยวกระโดดกระโดดกระโดดหู เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะไร โคบี้ใจดูใหญ่เลยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมันตายแล้วโอเค ปืน อยู่ไหนปืน อุ้ยอะไรวะ อะไรแววๆ โอ้ยระเบิดอย่างสนั่นเดี๋ยวเจอกัน เฮ้ย
The enemy has taken objective Alpha.
เฮ้ยทำไม เอ้ ยรู้จักคนเทพเปล่า โอเค เดี๋ยวเราต้องอ้อมหลังเว้ยอ้อมหลังครับทุกคนเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหลุด เฮ้ยอะไรแล้วเห็นหลุดแบบไปไม่ได้โอ๊ยหลบโอ๊ย มันลุมมาถ้ามันไม่ลุมนะ อะไรละเพื่อนเฮ้ย ทะลุกำแพงทะลุกำแพง ตุ้มตุ้มจับระเบิด โอ้ยไม่โดนสักแอะ <laughs> เอาตีว่าเอาตีว่าของมันต้องถึงเว้ยของมันต้องถึง ไปไหนหมดแล้ววะโอ้ยมันมาเข้าข้างมาเข้าข้างหลบปลาหลบปลาหลบปลา เรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยลูกบอลลูกบอลหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อ อย่าเด้อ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 ไปไงล่ะยิงทะลุหมอกทำได้เปล่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโดนเข้าข้างเหรอ ยังมีอีกเหรอ ไฟฉายอย่าเปิดครับมันเห็นตัวชัดโอ้โหเก็บสองเลย double kill เป็นไงเล่าเฮ้ยอะไรอะไร ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่น้อง เฮ้ย ขนาดเลือดน้อยก็เก็บหมดนะครับ7 6 5 4เฮ้ยข้างหลังข้างหลังมันข้างหลังมัน ข้างหลังมัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเรียบร้อย แกมันร้ายนักนะอย่าถึงมือฉันล่ะเราต้องเกิดจุดไหนวะเขาเนี้ย ตรงนี้เหรอ ไปเอาติ ไอ้ที่มันเป็นตัวแดงๆนะคืออะไรครับผมก็เพิ่งเล่นใหม่เว้ยผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ <laughs> ผมเพิ่งเคยเล่นจริง เล่นได้ประมาณ 2-3 ตาครับ แต่ฝีมือก็เท่านี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วป่ะล่ะ นี่ขนาดมือใหม่นะอ้าวไงแล้ว โอ้ยบวกกันบวกกัน <laughs> เฮ้ยอย่าหลอนเพื่อนดีเราไม่ชอบ โอ้โหนอนต่อหน้าแท้ๆทำไมไม่เห็นวะ ดูดิมาเอารถถังยึดเลยเราจะไม่แพ้ได้ไงวะ เราต้องทำลายรถถังปะ รถถังมันทำลายไงวะ มันมีปืนทำลายรถถังปะ ตัววีเหรอ ยิงมั่วจะจัด speed ฟอง ว้าว มันวิ่งตัดหน้าเราเฉย โดนไปนิดนึงแต่เก็บไว้ก่อนมันไกลเกิน อุ้ยมี sniper ด้วยอย่างโหด มีคนมายึดฐานเราครับเราต้องป้องกันฐานให้มากที่สุด อุ้ยทำไมมันเดือดขนาดนี้ มันต้องมีคนเข้าข้างแน่นอน เราต้องระวังข้างไว้ครับ เราต้องเป็นเกราะป้องกันที่หนาแน่นแต่โอ้โหแล้วเจอแบบนี้เราจะทำจัดการมันยังไง นี่มันโคตรสงครามชัดๆเอาระเบิดไปกิน ระเบิดไปกิน เอาระเบิดไปกิน โอ้โหยิงว่าจะจัดอุ้ยอะไรลอยมาลงมา ยึดฐานยึดฐานคืนนะครับยึดฐาน เวนเอ้ย โอ้โหแล้วรถถังอะไรแม่งมั่วหมดเลยวะข้ามหัวไปหมดเลย โอ้โห อุ้ยอุ้ยอย่าเด้อโอ้โห เกินไปพี่บ่าว มันยึดได้แล้วว่าแม่งเอ้ย เวรละ ต้องหนาแน่นกว่านี้ละไม่ได้นะเพื่อน
Form new defensive lines and keep the enemy out.
มันจะหยาบเราเกินไปแล้วอย่างนี้ยอมไม่ได้ เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่องบอกเลย แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย <laughs> อยู่ไหนวะ คือแบบมันโล่งจัดเว้ยไม่ได้ไม่ได้อย่างเงี้ยไม่ได้ มันโล่งเกินไปครับ <coughs> เราต้องเถื่อนพอเว้ย แต่เถื่อนแบบนี้เกินก็ไม่ไหว มันอยู่ตรงกลางหมดเลยครับเดี๋ยวเราอ้อมซ้ายไป รู้เรื่องหลายรอบแล้วไปถึงเรื่องสักทีแล้วดูว่ามันมีรถถังแบบเต็มคาราเบลอ่ะเราจะชนะมันยังไงวะ โอ้แล้วดูเด้อ หมอบหมอบ เฮ้ยมีตัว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  โอ้ยมันเกือบตายเลยแต่เราก็เกือบตายเหมือนกัน
Be advised,
เก็บเลือดก่อนเก็บ เลือดก่อน
enemy troops are attacking objective Bravo 2.
เพื่อนช่วยด้วยเร็วหิว หิวที่เพื่อน หิว จะตายเว้ย จะตายเว้ย อู้อู้อู้ มาอีกดิมาอีกดิ ผมจะ save ตรงนี้เองไม่ต้องห่วงเพื่อนแต่ที่รู้เก็บกระสุนก่อน
The enemy has taken objective Bravo 2.
อย่าลกอย่าลกอย่าลก เราไม่ห้าวครับเราจะไม่ห้าว อ้าวเพื่อนเพื่อนโอ้โทษโทษโทษเพื่อนเองเพื่อนเอง ซ้ายเข้าซ้ายเข้าระวังซ้ายก่อนเลยครับผม ตอนนี้จุด B อยู่ที่
Objective Bravo 2 are engaging at objective Bravo 2.
B2 โดนเยอะเลย ทำไมมันต้อง ระเบิด โอ้ยไม่ได้กินซะหรอก โอ้โหอย่างเยอะ3 ตัวไม่น่ารีบเอาไปเลย
1.
คิดว่าไหววะเราต้องไหวดิมันก็จับเวลาเท่าไหร่วะ เดี๋ยวนะ เรามาลองดูไหมลองดูไหม มันจะสักแค่ไหนกันเชียว โอ้โหระเบิดนี่ก็นำจัด มาทั้งซ้ายทั้งขวา โอเคจุดนี้น่าจะดง
Allied forces are clearing objective Bravo.
มันเลยครับ ดงมาเลย เก็บบทเก็บสาบเลยปะล่ะอุ้ยเพื่อนใครทำเพื่อนใครทำเพื่อน เดี๋ยวเราล้างแค้นให้อุ้ยโดนระเบิด เพื่อนช่วยด้วยเยี่ยม เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน
Be advised,
เฮ้ยเรา ต้องกอบกู้ได้เว้ยมีเราอยู่ทั้งคนไม่ต้องกลัว
enemy troops are attacking objective Bravo 1.
เพื่อน ไม่ต้องกลัวเพื่อนมีเราอยู่ทั้งคนหายห่วง เฮ้ย อย่า โอ้โห มันมาโอ้โหมาเยอะเกินอย่างนี้เราก็คุมไม่ไหวครับ
Enemy has taken objective Bravo 1.
B1 ได้ปะ B2 โดนแล้วเกิดไม่ได้แล้วคราวนี้เราต้องออกรอบนอกอีกแล้วครับ โหจะทันไหมเนี่ยไม่ทันหรอก ทำไงดีว่า ทำไงดีเนาะ <laughs> ปืน เอ๊ะ เปลี่ยนปืนผิดทุกเรื่อยเลยมันติดนิสัยดีว่ามันชอบสลับปืนเลยครับ
Allied forces are attacking objective Bravo
เหมือน Call of Duty ผมชอบสลับปืนเนี่ย
Allied forces have taken objective Bravo 1.
เหมือนจะ เร็ว
The enemy forces are down
มาตีมาลุยลุยโอ้โหนี่มัน Dome Fire Dome Fire ช่วยเหลือร้อยตั้ง127แน่ เดี๋ยวมากู้คืนเพื่อน อุ้ยระเบิดระเบิด อย่าไม่ได้กินสลับ
We have cleared objective Bravo 2.
ไหน เสร็จไปหนึ่งตัว
Ready to deploy.
บีกเป้าบีกเป้าขอแบบเน้นๆนะขอแบบเน้นๆนะ โอ้โหรถถังอันนี้เน้นไม่ได้อุ้ยเข้าหลัง โอ้โหหลังยังเยอะ <laughs> เกินกูที่ด่วนด่วนกูที่ด่วนด่วน
Have taken full control of
ผมชอบเข้าข้างเราต้อง กันขี้ข้างก่อนกันขี้ข้าง
Attacking objective
เอ๊ะไม่มี เอ้ยนอนมันนอนเนียนอยู่เพื่อนโอเคสวยงามยึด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  ยึดที่เพื่อน เราต้องเข้าหลังมันมั่งเว้ยเข้าหลังมันมั่ง เข้าหลังมันมั่งเพื่อนเข้าหลัง เข้าหลังมันเข้าหลังมัน โอ้ยอ้าว <laughs> เราอ้อมไม่ไกลไปเหรอ โอเคเราไปยึด B1 คืนมา เราต้องกอบกู้ B1 ขึ้นมา กอบกู้ยึดโลก กอบกู้ประเทศชาติคุณเล่า โอ้ย smoke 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 ระเบิด smoke ระเบิด
Allied forces are engaging at objective Bravo
ย่อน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  ย่อน ย่อน โดนบ้างไหมวะนะ อ้อมอ้อมอ้อมครับอ้อมอ้อม โอเค อุ้ย สวยละสวยละ support เพื่อน support เพื่อนเลือดน้อย support เพื่อนครับ อ้าวนั่นเพื่อนเองโอเค
Enemy troops are attacking
ยึด B1 กันเร็วถึงเวลายึด B1 คืน เฮ้ยโอ้โหหยุดยิงไหมวะน่า ใจเอ๋ เกือบไป <laughs> ไม่ยอมนอนซะด้วยแสดงว่าเพื่อนอยู่แถวนี้
Allied forces are engaging at objective Bravo 1.
โอ้ยเพื่อนไปไหนหมดมาช่วยยึดบีหน่อย เก๋สวยสวยไม่สวย โอ้โหสรุปยึดไม่ทันครับโดนอีกแล้ว เก็บกระสุนแป๊บ ใช่ไหมเราเข้าใจถูกปะโอเคโอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมว เฮ้ย โอ้โหไม่น่าติดนิสัยเปลี่ยนปืนเลย โอ้ยมันยึดมาครึ่งทางแล้วนะเพื่อนเอาดีๆ เราอย่าไปยอมมันเพื่อนเราต้องโหดไว้ ข้าคือเสาหลัก แต่ตอนนี้เสาหายหมดแล้ว โอ้โหมาแบบเต็มคาราเบลมากรถถังอะไรอีกบลาบลาบลา เอ้ยยิงขี้ข้างรู้จักขี้ข้างไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยว แล้วมาปรับคืนยังไงอะ โอเคยิงอย่างนี้แล้วกันปรับคืนไม่เป็น
Show mercy.
กดตัวบีนี่เอง โอเคเอาโหมด auto กับซีบี โอ้ยเราก็ตั้งนานหมาก็ดีแบบ <laughs> กอบกู้เอกราชได้แล้วมา
Fight to the death for the new world.
มี scope แล้ว ไม่กลัวแล้วเว้ย มันอยู่ไหน โอ้ยไกลเกินอุ้ยอุ้ยไกลเกินไกลเกินไม่ได้ไม่ได้ เพื่อนมันยึดไกลแล้วนะเพื่อน เราจะเหลือไม่เป็นชิ้นดีแล้วเพื่อนโอ้โหโอ้โหแล้วดูมันกราดดูมันกราดขึ้นมา หามุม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  มุมเนียนไว้มุมเนียนเขาเรียกว่ามุมหากิน <laughs> ต้องหามุมหากินเพื่อน
Copy. Vehicle drop to target location.
มุมหากินเป็นไงล่ะมุมหากินนี่หวานเจี๊ยบ เดี๋ยว
Objective Delta 1 has been captured by the enemy.
อย่าลกอย่าลกครับเราต้องอย่าลก เราต้องเป็นแบบ stealth ดิ stealth ดิเพื่อน stealth ว่ารู้จักปะ เรามานักรบอะ เราตอนนี้ไม่มีใครอยู่จุดนี้กับเราเว้ยศัตรูมันอยู่ ข้างหน้าเราเราต้องอ้อมมันเว้ย เราต้องอ้อมเราต้องอ้อมเว้ยนี่ ไม่เป็นแผนที่โคตรฉลาดเฉลียว ฉลาดเฉลียวไม่น้อย ตอนนี้เรากำลังจะอ้อมอยู่ โอ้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  เฮ้เราเข้าข้างหลังแล้วใช่ไหมเราเข้าข้างหลังแล้วเพื่อน มันไม่เห็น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  มันไม่เห็นมันไม่เห็น
Be advised, enemy troops are attacking objective Delta.
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น มันไม่เห็นมันไม่เห็นเอ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแต่กระต่ายไปเห็นกระต่ายกระต่าย ตายอีกตายอีก เฮ้ยลุงหมดลุงหมด อะไรแล้ว เฮ้ยหวานเจี๊ยบยังแจ่มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรอะไร โอ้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 คนลุ้นน่ะ นี่ไงรอบ สังหาร
They've lost more than half of their troops.
มันคือแผนการลอบสังหารเว้ย
Maintain defensive line.
เราจะได้กอบกู้คืนอุ้ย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  อุ้ยโดนเอาคืนเฉยไอ้แผนนี้ work แผนนี้ work <laughs> แผนนี้ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวรู้เรื่องสู้กันซึ่งหน้ามา แต่ผมไม่ชอบรถถังมันนะมันโคตรโกงเราจะฆ่ามันยังไงเฮ้ยเห็นตัวเห็นตัวเห็นตัว
All units, defend the key objective.
เห็นตัวเห็นตัวโอ้ยิงเกือบหมดแม็กตัวเดียวเฮ้ยตายตายอะไรเราไม่เนียนไปเรียนมาใหม่น้องอุ้ย กำลังจะหนีไม่มีคนซับ ไปไหนละโคตรเร็วเร็วจัด ขึ้นไปแล้วเพื่อนไม่ นักรบคือนักรบตีกรุงใจกรุงศรีตีป่าต้ากองเมืองอ่ะ โอ้โหรถถังมาเป็นตั้งเลยอ่ะ จะลองความแม่นเหรอน้อง ติดถ้าไม่ติดว่าเลือดจะหมดนะพี่ใส่หมดแม็กไปแล้ว โอ้ยมันลงรถไปแล้ว คนเฟิร์นคนเฟิร์น เนียนเนียนเนียนไว้เราเนียนเราเนียนเราเนียนมันไม่รู้หรอกมันโง่นี่บาร่ารถถังพี่เปล่าเลยมันไม่เห็นเห็นปะบอกแล้วมันไม่เห็นเราหรอกเฮ้ย นี่เห็นไหมมันไม่เห็นเราเชื่อปะเนียนเว้ยเรา เนียนเราเนียน
This is our last position.
มันไม่เห็นเราหรอก <laughs> มันไม่เห็นเราหรอกเว้ย
Secure it with all you've got.
อุ้ยใครเอาสโมกมาบังเนี่ยกำลังจะเนียนเลย เฮ้ยเอาสโมกมันติดสโมกอะ
Enemy vehicle, serious threat to our troops.
อุ้ยโอ้โหมัวแต่เล่นตรงนี้เป็นดงเลย
Destroy them.
อ้าวแล้วไม่ยิงวะเมื่อกี้
Roger that. Artillery barrage incoming.
แม่งเอ๋ย โอ้โหรถถังรถถัง หลบรถถังก่อน โอเคน่าจะพ้นละ
The situation is critical. Stand your ground. Defend at all costs.
จะทดสอบความแม่นกับพี่เหรออุ้ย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 
The enemy forces are down to half.
โอ้โห หลบหลบ
The sector will be ours.
หลบไปไวเลยครับ เออเออโอ้ jump shot จากกับ SF โหด เฮ้ยมันถึงฐานสุดท้ายแล้ววะ ไม
There's nowhere to retreat to.
่
Do not.
headshot headshot โอ้
Roger that. Artillery barrage incoming.
เกิดไปโกโก้ครั้งอร่อยเต็มช็อกโกแลตเป็นไงล่ะความโหดของผม ทุกคนเชื่อความโหดของผมอุ้ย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 อย่าไปเรียกมันเฮ้ย
The situation is critical.
Stand your ground.
โอ้โหเรายิงไม่โดนได้ไงวะมันนอนดื้อๆเลยนะ โอ้โห เสียงเบสโคตรสนั่น หูผมนี่อื้อเลย หูผมนี่อื้อเลยครับ โอ้โห double kill โอ้ย จะ triple kill ซะหน่อยสกัดดาวรุ่งเฉยเลย อะไรเนี่ยโอ้โหขาสุดท้ายแล้วนะเพื่อนเอาดีๆเอาดีๆดี <laughs> หมายถึงเรานะเอาดีๆดิ <laughs> อู้ โอ้ยยังกระหนังอะ กระโดดข้ามหัวเดี๋ยวอะไรแป๊บๆ อุ้ย โอ้ ตกใจ หลบหลบโอ้ โอ้
Strategic beacon deployed.
ลอดใต้ดอกรถ ปกติไปแต่ไล่ใต้ลอดท้องช้าง เอาเพื่อนตายแล้วเหรออ้าวคนดูเดือดเลยบ้านน่ะ เฮ้ยเดี๋ยว save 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 เราก็ติดเล่นซะด้วยสิ โอ้โหมันมาเป็นรถจิ๊บเลยอะเราจะกันยังไงล่ะ อัดเต็มหน้าเลย
At all costs.
ถ้าจะขนาดนี้พี่ก็ฆ่าผมเด้อนะ
Secure our last sector, whatever it takes.
เราต้อง จริงจังให้แล้ว <laughs> เราต้องจริงจังให้แล้ว
Guided missiles launched.
เฮ้ย ถ้าไม่ติดว่าเพื่อนยิงก่อนนะตอนนี้ชิวไม่ยั้ง โอ้หน้าแหก ยึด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  มีตัวเว้ยมีตัวมีตัว มันมีตัวอยู่แถวนี้ มันมีตัวอยู่แถวนี้โอ้โห แค่นี้ก็ฆ่าไม่ได้เก๋
The enemy is severely depleted.
เฮ้ยเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วย เยี่ยมถั่วต้มต้องงาน ล้างแค้นขอล้างแค้นทีเธอ บังอาจนัก ไหนไหนใคร โอ้โหมาเป็นคันรถ เฮ้ยโดนโอ้โหยังตามมาหลอกหลอนอีกโคตรดูเดือดผู้จิน ผู้จริงเลย
Hold it.
คืนไม่ไปไหนแล้วจังหวะนี้แต่แม่งมีรถอะ ฟันแม่ง <laughs> ฟันไม่ฟันทีเดียวไม่ตายเหรอโอ้ย โอ้โหอย่างเยอะดูเป็นดงเลย เกิดแม่งกลางดงนี่แหละมา
Roger that. Artillery barrage incoming.
อย่ามาหือกับพี่ เจอรถถังพวกไปหน่อยเป็นไงล่อมันทู ยอดเพื่อนยิงมันยิงมันยิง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 มันอีกยิงยิง
Enemy has taken objective Echo.
ยิงมัน เยี่ยโอ้โห โคตรมันเลยว่ะ แม่งโคตรเถื่อนมาจะติดตัวสักกี่ตัวก็มาให้หมดเลย
Strategic beacon deployed. This is the final line of defense.
เป็นคน ฟุ
Hold it at all costs.
กเจ เฮ้ยเอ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 ้ยอย่าน้องอย่า จะเล่นกับพี่ไม่ง่ายน้อง ซ้ายก็มีขวาก็มี
Copy. Vehicle drop to target location.
แต่เมื่อไหร่เธอจะมีใจ โอ้โหมาเป็นตัวอีกแล้ววิ่งตามหลังมันโอ้
The situation is critical.
โอ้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 
Stand your ground.
เกือบ
Defend at all costs.
ยืดคืน ปืนอะไรที่จะสอยรถถังได้บ้างรถถังอยู่ไหนวะ
Guided missiles launched.
ไอ้สอยรถถังมัน
Roger that. Artillery barrage incoming.
ไม่แตกว่ะพวก อุ้ย
We have held the line and the sector is secured.
เย้
Operation complete. Well done.
สุดยอด นี่ดู ขึ้นปลกด้วย จูตี้59คิวเลยนะเพื่อนๆ อ้าวไม่ใช่เหรอ โอ้โหคนอื่นมันคิวยังเยอะ ดูไหนอันแรกคิวเหรอกากบาทได้ตายใช่ไหม โอ้ย52ก็ถือว่าแบบ กลางๆอะกลางๆใช้ได้อยู่นะก็ถือว่าไม่น่าเกลียดไปเจอกันในคลิปหน้าเลยครับบ๊ายบายครับจุ๊บๆ